พร้อม เพราะเรากำลังจะย้อนเวลากลับไปสู่ยุคเฮอันอันวุ่นวาย ยุคที่ดาบและเวทมนต์ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน และยุคที่ชายผู้หนึ่งได้สร้างตำนานอันยิ่งใหญ่ที่จะถูกเล่าขานไปตลอดกาลไทระโนะมาซากาโดะถือกำเนิดขึ้นในตระกูลไทระสาขาคันโต ซึ่งเป็นตระกูลนักรบที่มีสายเลือดสืบเชื้อสายมาจากจักรพรรดิคันมุ แม้จะอยู่ในตระกูลที่ยิ่งใหญ่ แต่ชีวิตวัยเยาว์ของมาซากาโดะก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เขาถูกส่งไปฝึกฝนวิชาการต่อสู้ตั้งแต่ยังเด็ก ภายใต้การดูแลของครูฝึกผู้เข้มงวด การฝึกฝนของมาซากาโดะไม่ได้จำกัดอยู่แค่การไหนช้าดาบหรือธนู เท่านั้น แต่ยังรวมถึงยุทธวิธีทางการทหาร การขี่ม้าและศิลปะการต่อสู้มือเปล่า เขาใช้เวลาหลายปีในการลับคมฝีมือ และจิตวิญญาณนักรบในหุบเขาอันเงียบสงบ ห่างไกลจากความวุ่นวายของเมืองหลวงทุกวัน เขาต้องเผชิญหน้ากับการทดสอบที่หนักหน่วงทั้งร่างกายและจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมภายใต้หิมะที่โปรยปราย หรือการวิ่งฝ่าป่าทึบใบในยามค่ำคืน การฝึกฝนเหล่านี้หล่อหลอมให้มาซากาโดะเป็นนักรบที่แข็งแกร่ง ไม่เพียงแต่มีทักษะการต่อสู้ที่เหนือชั้น แต่ยังมีไหวพริบและสติปัญญาที่เฉียบคม เขามักจะใช้เวลาครุ่นคิดถึงกลยุทธ์และยุทธวิธีใหม่ๆ ซึ่งทำให้เขาโดดเด่นกว่านักรบคนอื่นๆ ในยุคเดียวกัน นอกจากนี้มาซากาโดะยังมีความสนใจในเรื่องของเวทมนต์และไสยศาสตร์ ซึ่งเป็นหน่วยท่ามนาน นี่สิ่งที่นักรบส่วนใหญ่ในความรู้เหล่านี้จะกลายเป็นส่วนสำคัญในตำนานของเขาในภายหลัง การฝึกฝนอันเข้มข้นนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เขากลายเป็นนักรบที่ไร้เทียมทาน แต่ยังปลูกฝังความรู้สึกของความยุติธรรม และความภักดีต่อผู้คนในดินแดนของเขา ซึ่งจะเป็นแรงผลักดันสำคัญในการตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตของเขาในอนาคต เขาไม่รู้เลยว่าเส้นทางที่เขาเลือกเดินนี้จะนำพาเขาพาไปสู่การเผชิญหน้ากับชะตากรรมที่ยิ่งใหญ่กว่าที่ใครจะคาดคิด เมื่อเติบโตเป็นชายหนุ่มเต็มตัว มาซากาโดะก็เริ่มสร้างชื่อเสียงให้ตัวเอง ในฐานะนักรบผู้กล้าหาญและมีฝีมือ เขาเข้าร่วมในการปราบปรามโจรผู้ร้าย และปกป้องดินแดนของตระกูลจากผู้รุกรานหลายครั้ง การต่อสู้ครั้งแรกๆของเขา มักจะเป็นการเผชิญหน้ากับขุนนางท้องถิ่นที่ฉ้อฉล และกลุ่มโจรที่คอยปล้นสะดมชาวบ้าน ในทุกสมรภูมิ มาซากาโดะแสดงให้เอ็นเห็นถึงความสามารถในการนำทัพที่เหนือชั้น และความกล้าหาญที่ไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใด เขาไม่เพียงแต่เป็นนักดาบที่เก่งกาจแต่ยังเป็นนักวางแผนที่ชาญฉลาด เขามักจะใช้กลยุทธ์ที่คาดไม่ถึงเพื่อเอาชนะศัตรูที่มีกำลังมากกว่า การต่อสู้ครั้งหนึ่งที่ทำให้ชื่อของเขาเป็นที่รู้จักไปทั่ว คือการปราบปรามกลุ่มโจรภูเขาที่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ กับชาวบ้านมานานหลายปี มาซากาโดะใช้กลยุทธ์ล่อให้โจรเข้ามาในกับดักที่เขาเตรียมไว้ ก่อนที่จะนำกำลังเข้าโจมตีอย่างรวดเร็ว และเด็ดขาด การปราบปรามครั้งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ชาวบ้านได้รับความสงบสุขกลับคืนมา แต่ยังทำให้ชื่อเสียงของมาซากาโดะขจรกระจายไปทั่วคันโต ผู้คนเริ่มมองเห็นเขาเป็นความหวัง เป็นผู้พิทักษ์ที่แท้จริงของพวกเขา ไม่ใช่แค่ขุนนางที่คอยรีดไถแต่เป็นนักรบที่พร้อมจะยืนหยัดเพื่อความถูกต้องความสำเร็จเหล่านี้ทำให้มาซากาโดะเริ่มตระหนักถึงอำนาจและอิทธิพลที่เขามี และความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เคยคิดไว้ เขาเริ่มเห็นความยุติธรรมที่ฝังรากลึกในสังคม และความอ่อนแอของราชสำนักที่ไม่อาจปกป้องประชาชนได้ สิ่งเหล่านี้ค่อยๆบ่มเพาะความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในตัวเขา ความคิดที่ในไม่ช้าจะนำไปไปการเผชิญหน้าครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต ชื่อเสียงของมาซากาโดะที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้เกิดความอิจฉาริษยาในหมู่ญาติพี่น้อง และขุนนางท้องถิ่นคนอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับไทระโนซาดะโมริ ลูกพี่ลูกน้องของเขา และมินะโมโตะโนะซึเนโมโตะซึ่งเป็นขุนนางผู้ทรงอิทธิพลอีกคนหนึ่ง ความขัดแย้งเริ่มปะทุขึ้น เมื่อมาซากาโดะพยายามปกป้องสิทธิของชาวนาและผู้คนที่ถูกกดขี่จากไกล ความโลภของขุนนางเหล่านี้ การปะทะกันครั้งแรกเป็นเพียงการโต้เถียง และการแย่งชิงที่ดินเล็กๆ น้อยๆ แต่ไม่นานก็บานปลายกลายเป็นการสู้รบด้วยกำลังอาวุธ จุดแตกหักที่ทำให้มาซากาโดะตัดสินใจ หันคมดาบเข้าหาอำนาจที่สูงกว่า คือเมื่อญาติของเขาไทระโนะคุนิกะ ได้บุกรุกที่ดินและทำร้ายคนของเขาอย่างโหดเหี้ยม มาซากาโดะพยายามร้องเรียนไปยัง ราชสำนักเกียวโตเพื่อขอความเป็นธรรม แต่กลับถูกเพิกเฉย และถูกมองว่าเป็นเพียงความขัดแย้ง ภายในตระกูล การตัดสินใจของราชสำนักที่ไม่เป็นธรรมทำให้มาซากาโดะตระหนักว่าเขาไม่สามารถพึ่งพาระบบที่เน่าเฟะนี้ได้อีกต่อไป ความรู้สึกถูกทอดทิ้งและถูกทรยศหักหลัง โดยผู้ที่ควรจะปกป้องประชาชนทำให้ความโกรธแค้นในใจของเขาปะทุขึ้น และจุดประกาย ความคิดที่จะสร้างระเบียบใหม่ขึ้นมาด้วยมือของเขาเองในช่วงเวลา นั่นเองที่มาซากาโดะได้รวบรวมผู้ติดตามที่ภักดี ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวนาและนักรบที่ได้รับความเดือดร้อนจากความอยุติธรรม พวกเขามองเห็นมาซากาโดะเป็นผู้นำที่จะนำพวกเขาไปสู่ชีวิตที่ดีกว่า ไม่ใช่แค่การแก้แค้นส่วนตัว แต่เป็นการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมของคนทั้งมวล การตัดสินใจครั้งนี้คือจุดเริ่มต้นของการก่อกบฏครั้งใหญ่ที่สุด คือแห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น และเป็นจุดที่มาซากาโดะก้าวข้ามจากนักรบธรรมดาไปสู่ตำนานที่ถูกกล่าวขาน เมื่อการก่อกบฏปะทุขึ้นมา ซากาโดะได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถทางยุทธวิธีที่น่าทึ่ง เขาไม่ได้เป็นเพียงนักรบที่เก่งกาจ แต่ยังเป็นนักวางแผนที่เหนือชั้น ปราสาทอิชิอิซึ่งเป็นฐานที่มั่นสำคัญของเขา กลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้าน เขาสร้างเครือข่ายฐานที่มั่น และป้อมปราการขนาดเล็กทั่วภูมิภาค เพื่อใช้เป็นจุดสุ่มโจมตี และถอยทัพ การต่อสู้ครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่ง คือการเผชิญหน้ากับกองทัพของซาดาโมริและซึเนโมโตะ ซึ่งรวมกำลังกันเพื่อปราบปรามเขา มาซากาโดะรู้ดีว่ากำลังพลของเขามีน้อยกว่ามาก ดังนั้นเขาจึงใช้กลยุทธ์ที่ชาญฉลาด เขาหลอกล่อให้กองทัพศัตรูเข้าสู่พื้นที่ที่เขาเตรียมกับดัก ไว้ก่อนที่จะโจมตีจากหลายทิศทางพร้อมกัน การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด เลือดนองแผ่นดิน เสียงดาบกระทบกันดังกึกก้องไปทั่วสมรภูมิ แม้จะเสียเปรียบด้านกำลังพล แต่ด้วยความกล้าหาญและยุทธวิธีที่เหนือชั้น มาซากาโดะและกองทัพของเขาก็สามารถต้านทานการโจมตีของศัตรูไว้ได้ และสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับกองทัพฝ่ายตรงข้าม ชัยชนะครั้งหนึ่ง นี้ทำให้ชื่อเสียงของมาซากาโดะในฐานะนักรบผู้ไม่แพ้ขจรกระจายไป ทั่วและทำให้ราชสำนักเกียวโตเริ่มตระหนักถึงภัยคุกคามที่แท้จริงจากชายผู้นี้ การต่อสู้ที่ปราสาทอิชิอิไม่ใช่แค่การรบเพื่อแย่งชิงดินแดน แต่มันคือการยืนยันถึงเจตจำนงของมาซากาโดะที่จะไม่ยอมก้มหัวให้กับความอยุติธรรม และเป็นจุดเริ่มต้นของการประกาศตนเป็นจักรพรรดิใหม่แห่งคันโต ซึ่งจะนำไปสู่การเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายที่สั่นสะเทือนทั้งแผ่นดิน ท่ามกลางความวุ่นวายของการก่อกบฏ เรื่องราวเหนือธรรมชาติเกี่ยวกับมาซากาโดะก็เริ่มแพร่กระจายไปทั่ว ผู้คนเล่าลือกันว่าเขามีพลังวิเศษ หรือได้รับการคุ้มครองจากวิญญาณร้าย บางตำนานกล่าวว่ามาซากาโดะสามารถสร้างร่างเงาของตัวเองได้ถึงเจ็ดร่าง เพื่อหลอกล่อศัตรูในสนามรบทำให้ไม่มีใครสามารถระบุตัวตนที่แท้จริงของเขาได้ และบางคนเชื่อว่าเขาได้ทำสัญญากับปีศาจหรือได้รับการช่วยเหลือจากภูตผีปีศาจในการต่อสู้ ความเชื่อเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่มาจากเหตุการณ์ที่น่าเหลือเชื่อหลายครั้ง ในสนามรบที่มาซากาโดะรอดพ้นจากความตายได้อย่างปาฏิหาริย์หรือสามารถเอาชนะศัตรูที่มีกำลังเหนือกว่าได้อย่างง่ายดายราวกับมีพลังบางอย่างคอยช่วยเหลือเขาอยู่เสมอ เรื่องเลยหน้าที่น่าขนลุกที่สุด คือการที่หัวของมาซากาโดะที่ถูกตัดไปแล้ว ยังคงมีชีวิตและลอยไปมาในอากาศ เพื่อตามหาตัวผู้ที่ทรยศเขา และดวงตาของเขายังคงจ้องมองด้วยความอาฆาตแค้น แม้ว่าเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นเพียงตำนาน แต่พวกมันก็สร้างความหวาดกลัวให้กับศัตรูของมาซากาโดะและสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ติดตามของเขาว่ามาซากาโดะไม่ใช่แค่นี้นุษย์ธรรมดา แต่เป็นผู้ที่ได้รับเลือกจากพลังบางอย่างที่อยู่ เหนือความเข้าใจของมนุษย์ พลังลึกลับเหล่านี้ทำให้มาซากาโดะกลายเป็นบุคคลที่น่าเกรงขาม และเป็นที่เคารพยำเกรงในเวลาเดียวกัน และยิ่งทำให้ราชสำนักเกียวโตตระหนักว่า การปราบปรามเขาไม่ใช่เรื่องง่ายๆอีกต่อไป เพราะพวกเขาไม่ได้กำลังต่อสู้กับแค่มนุษย์ แต่กำลังต่อสู้กับตำนานที่มีชีวิต และอาจรวมถึงพลังเหนือธรรมชาติที่มองไม่เห็น ข่าวการก่อกบฏของมาซากาโดะและการประกาศตนเป็นจักรพรรดิใหม่แห่งคันโต ได้สั่นสะเทือนราชสำนักเกียวโตไปทั่ว จักรพรรดิซูซาคุและเหล่าขุนนางต่างตระหนักว่านี่ไม่ใช่แค่การก่อกบฏของขุนนางท้องถิ่นทั่วไป แต่เป็นการท้าทายอำนาจสูงสุดของราชวงศ์อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ความกังวลแพร่กระจายไปทั่วเมืองหลวง เพราะมาซากาโดะไม่เพียงแต่มีกำลังพลที่แข็งแกร่ง แต่ยังมีชื่อเสียงในด้านความสามารถเหนือธรรมชาติทำให้ผู้คนหวาดกลัวและไม่กล้าต่อต้าน เพื่อรักษาพระราชอำนาจและระเบียบของแผ่นดิน จักรพรรดิซูซาคุจึงมีพระบัญชาให้ยกกองทัพขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา เพื่อปราบปรามมาซากาโดะให้สิ้นซาก กองทัพนี้ประกอบด้วยนักรบจากตระกูลต่างๆ ทั่วญี่ปุ่นนำโดยแม่ทัพผู้เก่ง กาจและเปี่ยมประสบการณ์ เป้าหมายคือการนำหัวของมาซากาโดะกลับมายังเมืองหลวงให้ได้ การเคลื่อนทัพของกองทัพจักรพรรดิเป็นภาพที่น่าเกรงขาม ธงประจำตระกูลต่างๆ ปลิวไสวไปทั่วท้องฟ้า เสียงฝีเท้านับหมื่นดังกึกก้องไปทั่วแผ่นดิน แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของราชสำนัก ที่จะยุติการก่อกบฏครั้งนี้ให้ได้ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม การตาตัดสินใจครั้งนี้เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า ราชสำนักจะไม่ยอมอ่อนข้อให้กับมาซากาโด และพร้อมที่จะใช้กำลังทั้งหมดที่มีเพื่อรักษาอำนาจของตนเอง การเผชิญหน้าระหว่างกองทัพจักรพรผู้ยิ่งใหญ่กับกองทัพของมาซากาโดผู้ท้าทายอำนาจสวรรค์กำลังจะเริ่มต้นขึ้น และผลลัพธ์ของการต่อสู้ครั้งนี้จะเป็นตัวกำหนดชะตากรรมของญี่ปุ่นไปอีกหลายร้อยปี การต่อสู้ครั้งสุดท้ายของไทระโนะมาซากาโดะเกิดขึ้นที่สมรภูมิโคจิมะในจังหวัดชิโมซากอน ทัพของจักรพรที่มีกำลังพลเหนือกว่าหลายเท่า ได้เข้าโอบล้อมกองทัพของมาซากาโดะไว้ทุกด้าน การรบเป็นไปอย่างดุเดือดและไร้ความปราณี มาซากาโดะและนักรบผู้ภักดีของเขาต่อสู้สุดกำลัง แม้จะรู้ว่าโอกาสที่จะชนะนั้นริบหรี่ ดาบของมาซากาโดะฟาดฟันไป สังหารศัตรูไปนับไม่ถ้วน ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยบาดแผล แต่จิตวิญญาณของเขายังคงไม่ยอมแพ้ ทว่าโชคชะตาก็ไม่ได้เข้าข้างเขา ในขณะที่การรบดำเนินไปอย่างดุเดือด ลูกธนูอาบยาพิษดอกหนึ่ง ก็พุ่งตรงเข้าปักที่หน้าผากของมาซากาโดะ ร่างของเขาล้มลงกับพื้นอย่างช้าๆ ท่ามกลางเสียงกรีดร้องของนักรบทั้งสองฝ่าย การล้มลงของมาซากาโดะทำให้ขวัญกำลังใจของกองทัพเขาแตกสลาย และการต่อต้านก็สิ้นสุดลงในไม่ช้า หัวของมาซากาโดะถูกตัดออก และถูกนำไปแสดงที่เมืองหลวงเกียวโต เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการปราบปรามกบฏ แต่แม้ร่างกายของเขาจะดับสิ้นไปแล้ว ตำนานของเขากลับเพิ่งเริ่มต้นขึ้น การตายของมาซากาโดะไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวอีกบทหนึ่ง เรื่องราวที่ทำให้เขากลายเป็นกลไกเอ็นตลอดกาลการต่อสู้ครั้งสุดท้ายนี้ แม้จะจบลงด้วยความพ่ายแพ้ แต่ก็เป็นเครื่องยืนยันถึงความกล้าหาญและความไม่ยอมแพ้ของชายผู้หนึ่ง ที่กล้าท้าทายอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแผ่นดิน และทิ้งมรดกอันยิ่งใหญ่ไว้เบื้องหลัง แม้ว่าไทระโนะมาซากาโดะจะถูกปราบปราม ลงได้แต่เรื่องราวของเขากลับไม่เคยเลือนหายไปจากความทรงจำ ตำนานของเขากลับยิ่งเติบโตขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในภูมิภาคคันโต ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขา ผู้คนเริ่มมองว่ามาซากาโดะไม่ใช่กบฏ แต่เป็นวีรบุรุษ ผู้ต่อสู้เพื่อความยุติธรรม หลังจากที่เขามากับมาซากาโดะทำเป็นวีรบุรุษ และคนนั้นเติบโตเพื่อความยุติธรรม เป็นผู้บ้านเกิดของเขา และเป็นผู้พิทักษ์ของพวกเขา หลังจากที่เขามากับมาซากาโดะไม่ญาติเป็นกลับก็จะเสมนุษย์ท่องไปเลย เสียชีวิต หัวของมาซากาโดะถูกนำไปแสดงที่เมืองหลวงเกียวโต แต่ตำนานเล่าว่าหัวของเขายังคงมีชีวิตและจ้องมองผู้คนด้วยความโกรธแค้น ลึกในวัฒนธรรมญี่ปุ่น มรดกของมาซากาโดะไม่ได้อยู่ที่ชัยชนะ หรือความพ่ายแพ้ในสงคราม แต่อยู่ที่เรื่องราวของเขาที่ยังคงถูกเล่าขาน และศาลเจ้าที่ยังคงยืนหยัดเป็นพยานถึงตำนานของชายผู้กล้าหาญที่ท้าทายชะตากรรมของตัวเอง และนี่คือเรื่องราวของไทระโนะมาซากาโดะ ตำนานที่ยังคงมีชีวิตอยู่ในใจของชาวญี่ปุ่น เขาอาจถูกจารึกในประวัติศาสตร์ว่าเป็นกบฏ แต่สำหรับผู้คนในคันโต เขาคือวีรบุรุษผู้กล้าหาญ ผู้ที่กล้าลุกขึ้นสู้เพื่อความยุติธรรมและความเป็นอิสระ เรื่องราวของเขาเตือนใจเราว่า แม้ในยุคที่มืดมิดที่สุด ก็ยังมีแสงแห่งความหวังและการต่อต้านอยู่เสมอ มาซากาโดะไม่ได้จากไปไหน วิญญาณของเขายังคงสถิตอยู่ในศาลเจ้า ในตำนานที่ถูกเล่าขาน และในจิตวิญญาณของชายคันโต ผู้ที่ยังคงเคารพและจดจำเขาในฐานะผู้พิทักษ์ตลอดไป เรื่องราวของเขาจบลงด้วยความสงบ ราวกับสายลมที่พัดผ่านกลีบดอกซากุระที่ร่วงโรย ชวนให้เราหวนรำลึกถึงความยิ่งใหญ่ และความกล้าหาญที่ไม่มีวันตาย หากคุณชื่นชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นอันเข้มข้นเช่นนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับว่า คุณอยากให้ Samurai Way หกสิบเก้า พาไปเจาะลึกตำนานของใครอีกในตอนต่อไป และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกเรื่องราวสุดเข้มข้น จากโลกของซามูไรและนินจา พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ